ทุกวันนี้นี่ตื่นเช้ามาต้องบอกว่านาฬิกาปลุกนี่ไม่ต้องแล้วนะ ไม่จำเป็นแค่มีแอป Weverse 8โมง9โมงเนี่ยมาแล้ว บางคนบอกพี่มึงตื่น8โมง9โมงเหรอใช่ น่าจะนอนได้ประมาณ5ชั่วโมงด้วยซ้ำตอนนั้น8โมงแชทมาปลุกแบบตืดตืดตืดตลอด8โมงเช้าจะว่า8โมงเช้าก็ไม่ได้ทั้งวัน ขยันมากตอบอยู่นั่นใน Weverse อะเอะตอบเหมือนอัดอั้นอยากจะคุยขอให้ได้คุยอย่างนี้อย่างเสมอนะลูกนะ อุ๊ย ฉีกไปแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> ดักไว้ก่อนเลยนะฉันขอเคลียร์ก่อนเมื่อคลิปที่แล้วเนาะก็ได้ฉีกสัญญาไปแล้วกำลังให้แบบทีมเลขาร่างขึ้นมาใหม่อยู่แต่จะบอกงี้ว่าแม้ว่าฉันจะฉีกสัญญาพ่อไปแต่ฉันไม่มีความคิดกระเลวกระลาดบัดซบจันไรไม่ให้เกียรติคนอื่นน่ะนึกออกใช่ปะฉันรู้ว่าคนที่ดูฉันอยู่นะตอนนี้เฝ้าติดตามเลี้ยงดูเด็ก BABYMONSTER มาพร้อมๆกันกับฉันน่ะหรือคนใหม่ๆที่เข้ามาแล้วมองตามันรู้ใจอ่ะไม่มีใครที่มีความคิดแบบนี้นึกออกใช่ปะคนกลุ่มนี้ที่คิดแบบนี้คือจะเป็นแค่บางคนเท่านั้นความคิดที่มันแบบที่มันไม่น่าคิดออกมาได้อะนึกออกใช่ไหมเพราะนั้นถ้ามันมีความคิดแบบนั้นอยู่ในหัวของแกบางคนนะความคิดสกปรกแบบนั้นเป็นความคิดของแกไม่ใช่ความคิดของฉันเพราะนั้นรับผิดชอบกับความคิดของตัวเองและจัดการความคิดของตัวเองด้วยอย่ามาพ่นอะไรทุเรศทุเรศในช่องของฉัน เนาะไปสกปรกที่อื่นนะครับเนี่ย เยาวชน <laughs> มึงเข้าใจไหมเนี่ยไอ้ เฮ้ย ปวดหัวจริงๆรู้เรื่องนะพูดครั้งเดียวนะโตกันแล้วและเรื่องต่อมา เขาก็ได้กันหมดแล้วนะอัลบั้มอะ คนที่ตามไปสั่งใน Shopee อะเขาได้กันหมดแล้วนะยังไม่ได้เหรอ รออีกนานเลยดิ อ่ะก็รอนะมันไม่นานหรอกน่าจะช่วงพฤษภามิถุนาแถวๆนั้นแหละรอได้นี่เนาะนานแค่ไหนก็รอไหวเรามันเก่งอยู่แล้วไงเรามันเลือดนักสู้แค่นี้ชิวๆเดือน2เดือนกระจอกใช่ไหม กลับมาที่คลิปนี้คลิปนี้จะไม่มี stage อินกิกาโยนะทุกคนอินกิกาโยต้องบอกว่าทำลงใน YouTube ไม่ได้อินกิกาโยทำใน YouTube ช่องปิวทันทีเคยลองแล้วผมไม่อยากท้าทายอำนาจอินกิกาโยอีกรอบนะครับเล่าให้ฟังอินกิกาโยเนี่ยนะฉันเคยทำไปใน stage ของ Blackpink ไอ้ Blackpink นี่คือฉันรักเขามากฉันก็ตามทุก stage เป็นประเภทที่ดูชอบดู stage ชอบดู live performance ดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อินก็ชอบฉันก็เลยทำ react ถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็อัพลงปึ้งไม่นาน ประมาณสักไม่เกิน5ชั่วโมงแถวๆนั้นอินกิกาโยเมลมา <laughs> แล้ว strike คลิปทันทีแบบปึ้งคลิปหายแบบหายไปเลยแล้วเขาก็แบบกากบาทหัวแดงใส่ช่องฉันอะฉันก็ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะ เข้าไปดูเมล เขาก็บอกว่าคลิปนี้โดน strike นะ แล้วช่องคุณนะตอนนี้โดนหมายหัวอยู่ แล้วถ้าเกิดคุณไม่แก้ไขปัญหา แล้วคุณโดน strike 3รอบ ช่องคุณจะบินทันที ฉันอุ้ยบินไม่ได้สิ ถ้าบินแล้วฉันจะอยู่ยังไง ฉันก็เลยต้องคุยกับเขาอะฉันก็เมลคุยกับเขาแบบเป็นภาษาอังกฤษ ฉันก็บอกว่า เฮ้ย เราไม่ได้ตั้งใจนะ เราก็คิดว่ามันสามารถทำได้ที่อยู่ในขอบเขตของการอนุญาตของ YouTube อะไรอย่างเงี้ย แต่เราไม่รู้ว่าในกรณีของฝั่งอินกินกาโยมันทำไม่ได้ ไม่ได้ดูคลิปสักที ฟังก่อนฟังก่อน แล้วทีนี้เขาก็บอกว่า เฮ้ย ไม่ได้ มันผิด แล้วฉันก็พิมพ์ต่อไปว่า แต่ว่าฉันอยากจะแก้ไขปัญหาเนี้ย อยากจะลบไอ้ตัว strike เนี้ยต้องทำยังไง เขาบอกว่าคุณน่ะต้องลบคลิปออก แล้วเราจะปลด strike ให้ หลังจากนั้นฉันก็ออกเลย <laughs> แล้วฉันก็เมลไปบอกเขาว่าเนี่ยฉันลบออกแล้วนะ ไม่มีคลิปนี้อยู่ในช่องแล้วนะ แต่ strike มันยังอยู่นะ ต่อให้เราลบคลิปออกไปแล้ว แต่เครื่องหมายดอกจันใหญ่ๆ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเล่นเกมแล้วสามารถตายได้3ครั้งอะนี่ตายไปครั้งหนึ่งเหลือ2อะแต่ไอ้จุดตายเนี่ยมันยังอยู่อะฉันก็เลยบอกเขาว่าเนี่ยฉันลบออกแล้ว แล้วก็แคปหลักฐานให้เขาดูว่าเอาออกไปแล้วนะ แก้ไขปัญหาให้แล้วแล้วขอโทษอีกครั้งนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวเราปลด strike ออกให้ แล้วหลังจากนั้นไม่เกิน10นาทีเขาก็เอา strike ออกให้ วิธีการแก้ strike คือต้องให้ต้นทางเขาเป็นคนอนุมัติเท่านั้นนะ YouTube ช่วยไม่ได้ YouTube เป็นแค่ตัวกลางนึกออกปะแค่ช่วยให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกับต้นทางได้แค่นั้น เราต้องสื่อสารกับอีกิกาโย ฉันคุยกับอีกิกาโยด้วยอีกิกาโยเพื่อนรักนะเนี่ย แต่รู้จักในทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แรงนะครับ แล้วก็กราบขอบคุณมาณที่นี้ด้วย พี่คงฟังภาษาไทยไม่ออกหรอก แต่ผมรู้สึกในรสพระธรรมนี้แล้ว เพราะนั้นไม่ต้องสงสัยว่าทำไมภานุวัฒน์ไม่ทำคลิปอินกิกาโยที มันทำไม่ได้ บางคลิปที่คนส่วนใหญ่ทำแต่จู่ๆไม่เห็นช่องหนึ่งภานุวัฒน์ทำเลย เพราะอะไร คนอื่นยังไม่โดนแค่นั้นเอง ยังไม่โดนไม่ใช่ว่าจะไม่โดนเลยนะ ก็ถือว่าถ้าเกิดแบบช่องอื่นๆผ่านไปผ่านมาก็ฟังเผื่อๆไว้นะครับ ถ้าโดนมาก็ภานุวัฒน์ช่วยไม่ได้ คุณต้องคุยกันเอง กลับมาที่ตรงนี้ แต่ Blackpink หรือ YG เขาน่ารักกับเราเสมอ เขาอนุญาตให้เราสามารถทำ reaction ได้เลย ไม่ถูก strike แน่นอน เพราะนั้นวันนี้เราก็จะมา BABYMONSTER SHEESH Performance กันก่อน อุ๊ย เดี๋ยวฉันต้องเปลี่ยนเสื้อก่อน ขอเวลาแป๊บหนึ่ง มาแล้วค่ะ เห็นแถบ3แถบนี้ไหมคะ น้องมีถ่ายโปรโมทให้กับ Adidas ด้วย แล้วคิดว่าเสื้อกางเกง รองเท้าทุกอย่างต้องเป็นของ Adidas แน่นอนนะครับ เหมือนที่รุ่นพี่เขาได้ใส่มา อุ้ย นี่ไงรองเท้าใช่เลย เสื้อด้วยแน่แถบ
Baby, I'm a monster.
อุ้ย โอ้โห
I see you in slow-mo, you know
อะไรอันนี้คืออะไร เกาคางเหรอ โอ้โห สะบัดผม
위에서 못 나가, you know that. 눈을 뜬 순간 피어나
พีนะ โอ้โหสูง180โอ้ยน้องแม่ แม่แม่
Yeah, you ain't seen nothing yet. Got them all going.
เขาขยิบตาเขาขยิบตา เอ้ยเตะหน้าก็ยังยิ้มให้ เออ เออ โอ้ย
Yeah, got them all going.
คอเคลื่อน อุ้ยมาแล้วมา
얌들이 보라니 달빛과 이건 네 귀에 줄 축복. 음악에 맞춰 그냥 춤춰. 기분이 핫 붐붐 pow.
เออ
분위기 타올라 니들 눈 돌아.
เออ
땡하네 적전에 충격일 거야. From this queen 홈런은 조건에 다음은
วิ
어중이 떠중이 중간아니. 날 보고 다쳤던 입짓에 SHEESH. You know what it is, I be running this, pull up in a ghost, pick up, pick up, boo hoo. Vroom, vroom, 니네 심장이 박동이 pop, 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 pedal to the metal.
สว่างมาก
Put 'em up to the sky.
สว่างมาก
피어나 All eyes on me 부르질러라. Do or die, all my life. Yeah, you ain't seen nothing yet. Got them all going.
Got the marker เฮ้ย
Yeah, BABYMON.
ผมชอบ BABYMON ของอาสะ เอ้ย
Yeah, got them all going.
โอ้
웃어봐. 이제 내 차례니까 천천히 불태워 네가 잠든 사이.
โอ้ ย อ๋อ นี่ปีนหูตอนนี้นะ
Time's up. 올라가 올라가 더
โอ้ย
꼭대기 꼭대기로 하늘 위 하늘 위로. Fly away. 온 세상을 뒤집어
สวยมาก โอ้ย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 มันแบบโอ้ย
Let's go! Jump, jump and let it go. Watch out, we on a roll, roll, bump, bump, bump it up. Jump, jump and let it go. Watch out, we on a roll, roll, bump, bump, bump it up.
เอ้ยเด้ง เด้งกึ๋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 ง